สักดอกไหมโอเคถอยนะครับไม่ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยสวยดีครับจังหวะนี้ผมก็ได้ดีครับโอ้มาสองเลยนะครับจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเจอพินิจเอ้ยกลิ้งหนีเลยกลัวผมแล้วเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอมมี่นะครับวันนี้นะครับพวกเราจะมารีวิว skin Nakroth กันนะครับเข้าไปที่ ROV Day นะครับแล้วก็คลิกไปเลยแล้วก็ กดแชร์นะครับไปแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับแล้วก็ได้ skin Nakroth นะครับโอเคนะครับ ดูโอเครับไปเลย skin Nakroth แบบฟรีๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับดูนะครับถ้าสองนะครับกลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งมานี่มีลูกศรด้วยนะครับมัน สวยมากนะครับ skin ฟรีของเรานะครับดูนะครับท่านหนึ่งบ้างนะ skin หนึ่งบ้างนะครับ นี่มีเอฟเฟกต์นะครับ ดูนะครับโอ้โหก็สวยมากนะครับ ดูนะครับการกลิ้งนะครับ ultimate นะครับ อีกทีซิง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 นี่สวยมากครับดูการโจมตีศัตรูนะครับปริงซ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 ิงนี่นะครับดูอีกรอบนะครับ ปริงซิง ยะจิง โอเคนะครับไปดูการลงแรงของเราบ้างนะครับ Nakroth ของผมนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเอาบัตร ฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ เหมือนว่ามีไฟตรงนี้ผมจะ เอาสักดอกละกันนะครับถอยก่อนเลยโอเคนะครับยีน่าจะไฟหรือเปล่านะครับ วาเลนเอ้ยจังหวะนี้ผมคงต้องไปด่วนแล้วนะครับ เอ้ยมาดิครับ อีกดอกโอเคนะครับเฮ้ยลิเดอร์อยู่ในพุ่มด้วยไม่รู้สิวะ เฮ้ยเอ้ยไม่โดนอีกอะไรวะ เดี๋ยวเฮ้ยตายแล้วเนี่ยผมถอยเลย ถอยเลยนะครับถอย โอเคนะครับผมฟาร์มก่อนนะครับ ฟาร์มเป็นเดียวก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย จุดกลางนะครับไม่สนนะครับ ความ ไม่แต่งแน่นอน โอเคนะครับ จังหวะนี้จะเอาไงต่อได้ดักแล้วนะครับ ผมจะไปล่าง นะครับ เคตีมังกรก่อนเลยนะครับ จะมีใครมาไหมเนี่ย โอเคนะครับเฮ้ยมีคนมาแล้ววะ เฮ้ยอะไรวะโดนสตันเยอะหนักหนาอะไร สักดอกแล้วกันโอ้โหแต่งเลยนะครับโอเคนะครับได้ ไม่ใช่ได้มังกรแล้วนะครับเอาแดงต่อ เฮ้ยแต่ไม่ใช่แดงยังไม่เกิดไง โอเคนะครับ เอาฟ้าเลย ได้มาแล้วนะครับ ไปไหนต่อ จังหวะนี้โอเคนะครับเคลียร์คลิปเล่นๆก่อนนะครับ ยีน่าจะ ทำไง เฮ้ย เฟนิชอยู่เปล่าโอ้ไปบนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปลัดบัตรแดงเฟนิชแล้วกันนะครับ โอเคนะครับได้แล้วนะครับถอยถอยถอยจะเอาไงต่อล่ะ เฮ้ยจะเอาปะล่าสักดอกไหมล่ะเฮ้ยโดนด้วยเดี๋ยวถอยอีกเลย โอเคนะครับได้แดงแล้ว แล้วผมจะทำไงต่อเนี่ย สักดอกอีกละกัน เฮ้ยโกรธผมนะอย่าโกรธผมนะ โอเคนะ เคลียร์กลางเลย เฮ้ยอีนะทำไรอ่ะ ผมได้ ฟ้าก่อนเลยนะครับ เฮ้ยสอง เลือดโลเนี่ยผม อังตีแล้วก็เฮ้ยไม่ถูกลวงด้วยนะครับโอเคได้คิว2แล้วนะครับถอยถอยถอย เอาได้ป้อมแล้วนะครับโอเคนะ รัดแดงอีกหรือเปล่านะครับ มีใครมานี่ มาแล้วนะครับโอ้โหเช็คผมด้วยเห็นผมแล้วนะครับถอยเลย จังหวะนี้เทออนนัส เฮ้ยไปไหนต่อ เทออนนัส โอเค เฮ้ย เอาสักดอกละกันโอเคไม่ได้เคียวไม่เป็นไรนะครับผมตีป้อมละกัน ผมจะไปตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวไปแดง ก่อนเลย ฟินิชมาจังหวะนี้ผมโย่ละกัน โอเคฟ้าเฮ้ยฟินิชมา สักดอกไหมโอเคถอยนะครับไม่ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยสวยดีครับจังหวะนี้ผมก็ได้ดีครับได้แบบงงๆเลย ได้มาไงเนี่ยไม่นึกเลยว่าจะได้สักดอกโอ้ไม่โดนเลย อะไรวะ เฟนิชอยู่ในพุ่งสักดอกแล้วกันถอยเฮ้ยเยอะมากเลยผมจะตายไหมนี่ เฮ้ยตีมาเลย โอเคสวยครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนเลย ก๊อตของเรา มาดีครับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาป้อมเลย สวยครับ ปล่อยบนเลยละกันนะครับ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟ้าของเรา โอเคนะครับ ป้อม บนนะครับมีใครไปเคลียร์ไหมครับ เฮ้ยจะมีไปเคลียร์ไหมครับเฮ้ยมาแล้วมาเยอะนี่ครับ ผมเฮ้ยอันตีผมตีกำแพงด้วยเอ้ยจะตายนี่ถอยถอยถอยโอเค เฮ้ยมาลึกมากเลยโอ้มาสองเลยนะครับจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย ถอยเอ้ยเจอฟินิชเอ้ยกลิ้งหนีเลยกลัวผมแล้วเนี่ยผมเหลือโลแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไป เคลียร์ อันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวไม่มีใครมาเอาป้อมบนผมเอาให้เลยนะครับ ตีเลยแล้วกัน เที่ยวมาถอยถอยถอย โอ้โห คือเมื่อกี้ผมเกือบตายนะครับโอเค เอาขีดน้อยก่อนเลยนะครับ โอ้ยอะไรวะนี่วุ่นวายว่าวุ่นไปหมดเลย ไฟฟ้าได้คลิปจังหวะนี้จะขึ้นบ้านยังไงครับ ว่าไงดีครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวผม ใส่แล้วกัน เฮ้ยไม่ตายเนี่ยไม่ถึงระยะไม่ถึงนะครับโอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเลย สักดอกแล้วกันโอเคนะครับ จังหวะนี้ป้อมแล้วกันนะครับ สวยครับ ยาวไงเอาให้สุดเลยเอ้ยไม่ถึง โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวยังไงมันก็จบไปแล้วนะครับ จบแน่นอนนะครับผมว่าเหลือซองอย่างนี้ เฮ้ยเหลือเฮ้ยจะจบไหมเนี่ย โอเคนะครับโอ้สบายใจมากเลยแล้วนะครับ โอเค แล้วจังหวะนี้พวกเราก็ได้ดาวด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจงทานข้าวอย่างอร่อยนะครับ